สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้มาไลฟ์ กิจกรรม น้อมรำลึกถึง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ
น้ำตาไทย ไหลรินเต็มสองแก้ม ทั่วทุกแคว้นพ้องไทยใจสลาย13 ตุลา น้ำตาท่วมแผ่นดินคนไทย พ่อจากไปเหลือไว้แค่ความดี ตั้งแต่ปี 2489 ในหลวงของเรา ทรงงานหนักเพื่อปวงประชา ไม่เคยเหนื่อยไม่เคยท้อ หน้าที่อันยิ่งใหญ่ เพื่อคนไทย ในแผ่นดิน นี้
ครูเชื่อว่า ความรู้สึกในวันดังกล่าว ยังคงติด อยู่ในหัวใจ คนไทยทุกคน น้ำตา มาจากไหน ที่ทำให้เรามองไม่เห็นอะไรเลย มีแต่เสียงร้องไห้ ความอาลัย อย่างทุกข์แสนสาหัส ถ้าจะถามว่า ทุกข์หนัก หนักขนาดไหน 13 ตุลา บอกได้แล้วว่านั่นคือทุกข์แสนสาหัสที่สุด ของคนไทย เราได้รักษา เราได้ต่อยอด เราได้ทำตามคำสอน ของพ่อ ที่ตั้งแต่พระชนมายุ 19 พรรษา จนถึง 89 ปี จวบตลอดสมัยของพระองค์ พระองค์ทำให้คนไทย ตลอดเวลา บ้านเมืองเราได้อยู่อย่างสงบสุขถาวรอยู่ทุกวันนี้ เพราะพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม คือถ้อยคำที่พระองค์ทรงให้ไว้ ฉันแสนจะโชคดีที่เกิดเป เป็นคนไทย ได้ภาคภูมิใจเสมอมา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้แค่ได้ชมพระบารมีก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้ช่างโชคดี ที่แผ่นดินนี้มีราชาผู้ทรงธรรม
ผมว่าสิ่งนี้คือเขาเรียกว่าเป็นภูมิคุ้มกันด้วย ภูมิคุ้มกันให้กับตัวเราเอง ภูมิคุ้มกันให้กับสังคม แล้วก็ภูมิคุ้มกันให้กับประเทศชาติ คนเราที่ได้รู้สำนึกนะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามฮะถ้าเกิดว่าเขามีคุณงามความดี มีคุณูปการความดีต่อประเทศชาติบ้านเมืองนะครับ เราควรจะแสดงความกตัญญูกตเวทีนะครับ ก็เป็นสิ่งดีๆที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวเราด้วยแล้วก็กับประเทศชาติบ้านเมืองด้วยครับ
ค่ะมันไม่ใช่ง่ายนะคะที่ภาพนี้จะเกิดขึ้นได้ในแต่ละปี แล้วเราก็ทำมาทุกปีค่ะ
ครับ
ถือว่าเป็นหน้าที่ที่เราคือเหมือนว่าเราทำให้พ่อยังคงอยู่สำหรับทุกๆคนนะคะเพราะว่าเวลาเนี่ยจะทำให้คนลืมโดยธรรมชาติ
ใช่ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราฝืนธรรมชาติโดยการที่ยังทำให้ทุกคนเนี่ยจดจำความดีของพ่อเหมือนกับมันจะแรงมากกว่าการที่จะเดินตาม
ครับ
เพราะเราเนี่ยต้องฝืนนะคะในสิ่งที่มันเป็น แล้วครูแหม่มเองเนี่ยคือทุกครั้งที่ครูแหม่มมาสัมผัสกับพระเนตรของพระองค์ท่านในภาพ
ครับ
คนจะอดร้องไห้ไม่ได้ค่ะ เหมือนกับพระองค์ท่านฝากครูแหม่มไว้ว่าอย่าทิ้งนะ ทำต่อไปนะ พ่อก็มีคนที่รักพ่อเยอะ แต่ว่าปัญหามันเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ครูแหม่มก็อาจจะคิดเอาเองว่า ดวงตาที่เราได้สัมผัสโดยเฉพาะในรูปที่ครูแหม่มเลือกเป็นรูปกลางอะค่ะ
ครับ
เป็นดวงตาที่ครูแหม่มเลือกเป็นรูปแรก แล้วก็ใช้เป็นรูปคู่ตัวมาโดยตลอด แล้วเหมือนกับว่าเวลาครูแหม่มทำภาพของพระองค์ท่านเนี่ย เวลาคนทำคนจะจำได้ทุกอย่าง
ครับ
พยายามจดจำค่ะว่าพระองค์เนี่ยจะมีพระพักตร์หรือว่าริมฝีปากอะไรเงี้ยเป็นอย่างไร แล้วก็ทุกครั้งที่ตาของครูแหม่มสัมผัสพระองค์ท่านเนี่ย
ครับ
เหมือนบอกคนว่าอย่าทิ้งนะ ในสิ่งที่ทำให้ทำต่อไป
จริงๆ การเตรียมงานเหล่านี้มันต้องใช้สรรพกำลัง
ครับ
ใช้ทรัพย์ส่วนตัว ใช้แรงใช้กำลังใจหลาย ๆ อย่างมาก พี่แหม่มทำมันด้วยความสุข พี่แหม่มแสดงออกมาแบบสบายๆทำอย่างต่อเนื่อง แล้วก็สามารถที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆ
กับกลุ่มคนที่เขาอาจจะมีความคิดไม่ดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่แล้วไม่ว่าจะรู้ข้อมูลหรือว่าอย่างไรก็ตามแต่ว่าก็คิดไปแล้วฮะว่าต้องการที่จะซ้อก่อนบ่อนทำลายชาติไม่เป็นไรครับปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกฎหมายแต่สำหรับน้องๆเยาวชนหรือว่าใครนะครับที่อาจจะไม่มีข้อมูลอาจจะไม่รู้อาจจะตกเป็นเหยื่ออาจจะหลงเชื่อในข้อมูลที่เป็นข้อมูลเท็จนะครับก็อยากให้ลองถามใจตัวเองดูก่อนว่าในสิ่งที่ได้ข้อมูลแบบนั้นมาเนี่ยนะครับกับสิ่งที่เราเห็นอยู่ในประเทศชาติบ้านเมืองเราเนี่ยครับในสิ่งต่างๆนะฮะที่เกิดขึ้นเนี่ยด้วยพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยลองไต่ตรองกันดูผมเชื่อว่าทุกคนมีเหตุและผลครับและถ้าเกิดว่าเรามีใจที่มีคุณธรรมเรามีจิตสำนึกที่ดีต่อชาติบ้านเมืองผมเชื่อว่าทุกๆท่าน จะเป็นพละกำลังที่สำคัญนะครับในการช่วยกันปกป้องไว้ครับปกป้องไว้ทั้งชาติปกป้องไว้ทั้งศาสนาแล้วก็ปกป้องไว้ทั้งสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับต้องช่วยกันฮะเมื่อสักครู่นี้ผมเห็นมีเข้ามาเนาะบอกว่าประชาชนเท่านั้นใช่ครับ พระองค์ทำเพื่อประชาชนเท่านั้นครับเมื่อกี้นี้ตอบคำถามนะพอดีตอนนั้นเสียงดังฮะพิมพ์เข้ามาแล้วก็บอกว่า ประชาชนเท่านั้นประชาชนเท่านั้นผมไม่แน่ใจนะว่าจะหมายถึงอะไรแต่ผมจะบอกเลยครับว่าไม่ว่าคุณจะพิมพ์มาว่าประชาชนเท่านั้นเนี่ยหมายถึงในมิติอะไรก็อยากจะบอกให้วันนี้ให้รู้ไว้ครับว่า พระมหากษัตริย์ทำเพื่อประชาชนเท่านั้นฮะอย่างที่คุณพูดนะเพื่อประชาชนเท่านั้นครับมาช่วยกันนะครับเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวไว้เจอกันครับ